รอบรู้เรื่องยาและสุขภาพกับร้านประกายเภสัช
คุณผู้ฟังคะ การรับประทานยาให้ตรงเวลาเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้การรักษาเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ แต่หากเราลืมรับประทานยาเราสามารถแก้ไขได้ดังนี้ค่ะ ยาที่ต้องรับประทานก่อนอาหารเป็นยาที่ดูดซึมได้ดีขณะที่ท้องว่าง หากว่าลืมรับประทานยาก่อนอาหาร เราสามารถรับประทานยาได้หลังการรับประทานอาหาร สอง ชั่วโมงค่ะ ส่วนยาที่ต้องรับประทานหลังอาหาร หากลืมรับประทานยาเกิน หนึ่ง ชั่วโมงไปแล้ว ก็ให้รับประทานของว่างรองท้องก่อน แล้วจึงทานยาค่ะแต่ถ้าใกล้เวลาอาหารมื้อต่อไปแล้ว ให้ข้ามมื้อที่ลืมไปเสียนะคะ ห้ามรับประทานยาเป็นสองเท่าค่ะ ส่วนยารับประทานก่อนนอน หากลืมรับประทานยาก็ปล่อยให้ลืมไปเลยค่ะ ไม่ควรรับประทานซ้ำสองเท่าในช่วงก่อนนอนของอีกวัน หรือรับประทานในตอนเช้า เพราะอาจทำให้ง่วงนอนได้ค่ะ แต่ทางที่ดีนะคะ พยายามหาวิธีเตือนให้ไม่ลืมรับประทานยาจะดีกว่าค่ะ
เพื่อสุขภาพที่ดีกว่าใช้ยาเท่าที่จำเป็น จากร้านยาประกายเภสัช ร้านยาโดยเภสัชกร